แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตแจกเงิน 10,000 บาท อัปเดตเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาล เราจะมาเช็คเงื่อนไขล่าสุดกันนะคะ ว่ากลุ่มไหนจะได้รับเงินเยียวยา 10,000 บาท เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตการแจกเงิน 10,000 บาท เป็นการอัปเดตเงินช่วยเหลือ เงินเยียวยาน้ำท่วมให้กับกลุ่มที่ประสบภัย ล่าสุดเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าของรัฐบาล ได้เปิดเผยภายหลังจากกระทรวงมหาดไทยได้รายงานให้คณะรัฐมนตรีรับทราบกรณีกรมบัญชีกลางอนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ว่าราชการพื้นที่ซึ่งประกาศเขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน สามารถใช้เงินทดลองราชการจ่ายเป็นค่าช่วยล้างดินโคลนรวมทั้งซากวัสดุต่างๆในพื้นที่ในที่อยู่อาศัยประชาชนซึ่งประสบอุทกภัยในอัตรา 10,000 บาทต่อหลัง พร้อมกำชับให้อบท.ในพื้นที่เกิดอุทกภัย ให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในขั้นตอนต่างๆนะคะ เช่น การประชาสัมพันธ์ การยื่นคำขอ การลงพื้นที่สำรวจและประชุมพิจารณาอนุมัติให้เป็นไปอย่างรวดเร็วสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าล้างดินโคลนหลังละ 10,000 บาทเป็นคนละส่วนกับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เป็นคนละส่วนกับเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในฤดูฝนปี 2567 ครัวเรือนละ 9,000 บาทนะคะ หลักเกณฑ์เบื้องต้นนะคะ บ้านเรือนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือหลังละ 10,000 บาทนี้ จะจ่ายตามความจำเป็นและความเหมาะสม ไม่รวมถึงที่อยู่อาศัยที่เสียหายทั้งหลัง หรือที่ส่วนราชการ หรือส่วนอื่นๆดำเนินการให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว ส่วนกรณีที่มีหน่วยงานเข้าช่วยเหลือทำความสะอาดบางส่วน แต่เจ้าของที่อยู่อาศัยต้องจ้างแรงงาน ซื้อเครื่องมือเข้าทำความสะอาดเพิ่มเติมก่อนเข้าพักอาศัยได้ตามปกติ ทางคณะกรรมการจะลงพื้นที่สำรวจเป็นรายกรณีนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากมท.เร่งสำรวจประชาชนให้ได้รับเงินค่าล้างดินโคลนหลังละ 10,000 บาทโดยเร็วที่สุดนะคะ